ไอโฟน สิบสาม กับ ไอโฟน สิบสี่ เนี่ยก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่แบบมันแตกต่างกันชัดเจน Apple เนี่ยก็มีแผนที่จะทำเป็น subscription hardware คนก็จ่ายเป็นรายเดือน ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ถึง ห้าสิบ เหรียญ ก็ในอนาคตก็คือเหมือนกับค่ายผู้ผลิตเนี่ยก็จะ ก็จะเหมือนกับการเช่าเครื่องแหละ เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ ไอโฟน สิบสี่ ของไทยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง ประสบความสำเร็จ คือไทยเองเนี่ยก็ได้ยกระดับเป็น tier หนึ่งยอดขาย iPhone ของประเทศไทยเนี่ยก็คือมีสูง มากพอที่ บริษัทแม่อย่าง Apple เนี่ยยกเป็น tier หนึ่งคือ ขายพร้อมกับ อเมริกา ผมไปที่ Central World มาก็สังเกตได้ว่า ซี แอล เอ็ม วี อ่ะก็บินมาซื้อที่เมืองไทย คนเวียดนามหรือว่าคน Middle East ก็หรือว่าอินเดียก็ยังมาเมืองไทยเพื่อจะมาซื้อ Apple iPhone ก็ถือว่ายอดขายในไทยเนี่ยก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ คือพอดูจากงบการเงินแล้วไงก็เห็นชัดเลยว่า iPhone เนี่ยเป็นเป็นจุดหลักที่ที่รายได้เข้ามา ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจาก iPhone แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้มาจาก iPad เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาจาก Mac สิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก iWatch แล้วที่เหลือเนี่ยก็มาจาก Service อื่นๆ หรือว่า iTunes แต่ Apple เนี่ยก็มีแผนที่จะทำเป็น subscription hardware อันนี้เป็นข่าวที่หลุดออกมาจาก Macworld แต่จริงๆก็มีการพูดกันนานแล้วล่ะว่าไม่มี innovation อะไรมากมาย ไอโฟน สิบสาม กับ ไอโฟน สิบสี่ เนี่ยก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่แบบมันแตกต่างกันชัดเจน เพียงแต่ยกเว้นก็มีราคาหรือว่ากล้องที่สวยกว่าเท่านั้นนิดหน่อยไม่ได้แตกต่างกันมากจากรุ่นที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำเป็น subscription ดีกว่า ซึ่งตอนนี้ทางทาง Apple เองก็มี subscription ใน iTunes อยู่แล้ว หรือว่า subscription เป็น iCare อยู่แล้ว ก็เอามาพ่วงกับ iCare เมื่อทาง Apple คำนวณได้อย่างนี้แล้ว เขาก็เลยคิดว่าเออ ทำเป็น recurring plan ดีกว่า ทำเป็น subscription ก็คล้ายๆกับพวก Netflix หรือว่า Amazon Prime ทำอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มาอัปเดต gadget และแต่ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือกระแสเรื่องคาร์บอนด้วย คือการลดโลกร้อน ก็คือลดปริมาณคาร์บอนที่จะต้องผลิตในแบตเตอรี่ มันเรื่องแบตเตอรี่ด้วย แบตเตอรี่จริงๆก็มีการใช้งาน สองสาม ปีก็เสื่อม โดยเฉลี่ยแล้วคนจะเปลี่ยนโทรศัพท์กันทุกๆ สองสาม ปี การทำ subscription เนี่ยมันก็มีข้อแม้ก็คือต้องเอาโทรศัพท์เครื่องเก่า หรือว่า gadget ตัวเก่าเนี่ยไปไป return แล้วก็คือตัวตัวบริษัท Apple เองก็เอาพวก ชิปหรือว่าแบตเตอรี่เก่าเนี่ยมาใช้งานได้อีก มันก็คือการ Recycle ผู้บริโภคก็ไม่ได้รีไม่ได้ไม่ได้ refurbish ไม่ได้ ไม่ได้ Recycle ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนนี่ก็เหมือน เป็นกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ บางคนก็ยังเก็บไว้อยู่นะ ของ Apple นี่อาจจะมี เขาก็ propose ไอ้ monthly fee สามสิบห้า เหรียญ สี่สิบห้า เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ได้เป็น iPhone Standard หรือว่าอัปเกรด Pro Max Spec อะไรอย่างนี้ Gadget เนี่ยก็จะรวมกับเป็น iCare ด้วยเลย ก็คือรวมกับ Service ด้วยเลย คนก็จ่ายเป็นรายเดือน แล้วก็แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ภายในปีสองภายในทุก ปี สอง ปีเป็นเครื่องได้ แต่มีข้อแม้คือต้องเอาเครื่องเก่ามา return จากงานวิจัยของของตัว Apple เองเนี่ยคนที่ใช้ iOS ก็จะยังยังใช้ iOS อยู่ แต่การทำ subscription แบบนี้มันก็ทำให้คนย้ายค่ายยาก ถึงแม้จะมี loyalty ถึงแม้จะมี ความคุ้นชินเป็น habit แต่ พอมี subscription แบบนี้มันก็ย้ายย้าย ย้ายระบบเนี่ยแทบจะยากยากมาก ตัว Apple แต่ไหนแต่ไรมาเองเนี่ยค่อนข้างจะ strict เรื่องระบบปฏิบัติการแบบปิดอยู่แล้ว พอมี subscription เนี่ยมันจะทำให้ user เนี่ย fix เลย ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ถึง ห้าสิบ เหรียญเราจะได้อุปกรณ์อะไรบ้าง รวมทั้งมี iCare มี iTunes มีอะไรอย่างนี้ ก็คือเช่านั่นแหละ เพราะว่ากระแสการซื้อตอนนี้มันมันมันลดลง ไม่ว่าจะเป็นวงการรถยนต์ด้วย วงการรถยนต์ตอนนี้ก็เป็นเป็น lease การเช่าซื้ออย่าง Tesla เนี่ยเขาก็ propose ตรงนี้ก่อน ตัว Toyota เองก็มีเห็นมีมี service ตรงนี้ผ่านกินโตะจ่ายรายเดือน คุณก็ได้รถไปขับรวม maintenance ด้วย คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาเอารถไปซ่อม คนก็จะลดความเป็นเจ้าของอะลดความเป็น ownership Android ก็เริ่มมีการคิดแบบนี้แล้วเหมือนกัน ตัว Samsung เองก็เริ่มมีการคิด เพราะว่ายอดขายเขาเริ่ม ตกลง เทคโนโลยีมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มไม่มี innovation แล้วไง แล้วอีกอย่างหนึ่งพอมันมาถึงยุคนี้ด้วย ก็กลายเป็นคนก็เริ่มประหยัดขึ้นมากมากขึ้น มันก็กลายเป็นแบบเหมือนกับทางเลือกใหม่ๆ คือผู้บริโภคเองก็ต้องมาคำนวณดูว่าอันไหนถูกกว่ากัน ระหว่างซื้อเครื่องใหม่ หรือว่าจะเป็นเช่า เพราะจริงๆ บางทีค่าย ค่ายเอ่อ provider ค่ายค่ายโทรศัพท์มือถือ ก็มีส่วนลดให้ในการซื้อเครื่อง แต่ก็ต้องจ่ายค่า Service Charge เดือนหนึ่งเยอะอยู่แล้ว ก็ในอนาคตก็คือเหมือนกับค่ายผู้ผลิตเนี่ยก็จะก็จะเหมือนกับการเช่าเครื่องแหละ เพราะว่าเขาก็ต้องการเขาก็ต้องการ recurring income คือโมเดลมันก็โมเดลของ Netflix บางคนเนี่ย sub subscription จ่ายค่าจ่ายค่า subscribe ไปแล้ว บางทีก็ไม่ได้ดูก็มี มันก็หักจาก credit card ทุกเดือน ถูกว่า มันก็ผูกกับบัตรเครดิตหักจาก credit card ทุกเดือน ตอนนี้ก็ iPhone ก็จะ ของ Apple ก็อยากจะทำแบบนี้บ้าง เพราะว่าตัวเองก็มี iTunes มี มี Cloud อยู่แล้ว มีระบบ Cloud มี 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 iTunes มี iCare อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เอาคือจะเอา gadget เนี่ยมาลิงก์ด้วยเลย เพราะว่าเขาคำนวณดูแล้วหลักๆจาก ยอดขาย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็มาจาก iPhone อยู่ดี ค่ายมือถือก็ อาจจะต้องแข่งขันกันสูงแหละในอนาคต เพราะว่าตัวตัวผู้ผลิตเนี่ยจะลงมาเล่นเกมเองด้วย คือจะจะเปลี่ยนเป็นระบบอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้ว Voice call เนี่ยตอนนี้คือการลดการลดลงไปตั้งเยอะละ อีกหน่อยถ้าเกิดเป็น หกจี ก็คง คนก็คงไม่ได้ใช้ตามสายละ ตัว Apple เองก็เริ่มมีนโยบายไงว่าจะไม่แจกแบตเตอรี่สายชาร์จ ก็ก็คือขายแยกไง ที่ Apple ทำแบบนี้ข้อมูลเพราะว่าทุกคนก็มีมีสายชาร์จของเก่าอยู่แล้ว ของรุ่นใหม่มันก็สามารถใช้กับรุ่นเก่าได้ แต่มันก็ทำให้ตลาดมือสอง ก็น่าจะราคาตกลง อันนี้อันนี้มีผลต่อตลาดมือสองด้วย